สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผม Nest Model นะครับ ก็ไม่ได้อัพคลิปมานานมากเลยนะครับ ก็หลายปีเลย ว่าผมไม่ได้ซื้อรถเหล็กเพิ่มเลยนะครับ อันนี้ก็โอ้โห ไม่ได้ซื้อนานมาก อันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ คราวนี้เป็น Tomica Lexus ไอ เอส นะครับ ตัว สามห้าศูนย์ Fsport นะครับ ก็คือเครื่อง สามพันห้าร้อย วี หก นะครับผม นี่ครับ ทาคาระโทมี่นะครับ เบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปัจจุบันก็เป็น Minor Change นะครับ ที่ยังขายอยู่นะครับ เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นตัวถังนะครับ ก็เป็นรถในฝันของผมเลยนะครับ Lexus ไอ เอส นะครับ นี่เรามาดูข้างนอกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับผมมาแล้วนะครับ Lexus ไอ เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถหรูสปอร์ตซีดานนะครับ ที่เขาจะแข่งกับพวก Benz BMW นะครับผม ก็จะเทียบกับ Benz C Class แล้วก็ บี เอ็ม Series สาม นะครับผม อันนี้ก็ดูด้านหน้านะครับ กระจังเป็นทรงนาฬิกาทรายนะครับ ตามสไตล์ Lexus นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นลูกศรแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่นอกโคมนะครับผมตัวนี้เนี่ย อันนี้โลโก้ Lexus นะครับ เป็นหัวลูกศรนะครับ เป็นตัว L นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ไฟตัดหมอก เนี่ยเขาแต้มสีมาประมาณนี้ครับ ด้านข้างมีโลโก้ F Sport นะครับ F Sport นี่ก็เป็นเหมือนตา ตาเหมือนตัว ตัวแรงนะครับ เหมือนเป็นทั้งชุดแต่งเป็นทั้งอะไรเงี้ย ก็เหมือนที่มันมี Benz เอ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม M Power นะครับ M Sport อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ F Sport นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวท็อปนะครับ ที่จะเป็น F Sport ก็ช่วงล่างก็จะหนึบกว่าเดิม แข็งกว่าเดิมนะครับ ขับดีกว่าเดิม แล้วก็จะออกสปอร์ตนะ feeling นี่ด้านข้างนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ภายในนะครับ มีนาฬิกาอยู่ตรงกลางนะครับ กลมๆ เป็นเอกลักษณ์ Lexus นะครับผม นี่ครับ นี่มีหัวเกียร์มีเมาส์นะครับ อุ้ยหล่น อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับผมด้านขวา ก็จะมี F Sport เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้เอกลักษณ์ที่ผมว่ามันเด่นพอสมควรเลยคือไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายทรงมันจะแปลกนิดนึงนะครับ แต่มันก็เด่นดีนะครับ ก็คือมันจะแหลมเราชี้ไปตามรอยต่อของกันชนเลยนะครับเนี่ย แหลมเราชี้ลงข้างล่างนะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นดีไซน์อะไรแบบนี้ในรถทั่วไปนะครับ ซึ่งไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ แม่งคือมันเด่นมากนะครับ ไฟท้ายแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นโลโก้ Lexus นะครับ ท่อคู่นะครับผมเนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านใต้กันนะครับ Tomica Tomy อันนี้ออกปี สองพันสิบสาม นะครับ เบอร์ หนึ่งร้อย นะครับผม ขนาด หนึ่งต่อหกห้า นะครับ Lexus ไอ เอฟ สามห้าศูนย์ F Sport นะครับ เครื่อง สามพันห้าร้อย ผลิตในเวียดนาม อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบๆอีกทีนะครับ ประมาณนี้ครับผมหาระยะโฟกัสไม่ค่อยเจอ โอเคนะ ถ้างั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ก็ใครคิดถึงสามารถไปเจอผมได้ในอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ชื่อ Model Tip นะครับ ก็จะเป็นช่องที่สอนประกอบทำสีพลาสติกโมเดลนะครับผม ซึ่งผมก็ไปทำช่องนั้นอยู่หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้สะสมรถเหล็กเท่าไหร่ ไปทำโมเดลนะครับ ก็เป็นช่องที่ผมพยายามทำคลิปให้มีคุณภาพที่ดีนะครับ แนะนำเทคนิคการทำพลาสติกโมเดลอะไรแบบเนี้ย ก็ไปเจอกันได้ที่ช่องนั้นนะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ